เอาละครับพี่น้อง หลังจากย้ายห้วยครับมาถึงที่หมายแล้วครับ ห้วยที่สอง หลังจากผิดหวังจากห้วยแรกเนาะพี่น้องได้ปลาพูละนิดพูละหน่อย มายาวกันต่อห้วยไม้ครับบานนี้ มันมาเนื้อปูเอ้ย ย้ายห้วยมาพี่แล้วเด้ ทีมงานกำลังพากันกลางสะดุ้งครับ สู้ไม่ถอย <laughs> จนกว่าจะค่ำ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับพี่น้องว่าหวยนี่สิเป็นยังไงนะครับ
โอ๊ย แล้ว
แนี่เล่นน้ำอีกแล้ว <laughs>
นี่ถ้าว่ามันน้ำบักจับ
โอ้โอ้เบิดต้นเลยบาทนี่
จับแล้วกัน
ดีถ้าว่าแม่น้ำบักจับ
ไปแล้วครับยาวี ลงน้ำก้อนมูแล้ว
ไกลไปนี่ไกลไป
บอเต็มเลยเต็มต้นเลย
ค่อยๆใจเย็นๆสิบ่ได้ตึก
แต่ว่าแม่น้ำบักเล็บแมวใช่ไหม แม่น้ำบักเล็บแมวก็มันลงตาย
ย่างมาก็ตึกให้มันแล้วหวยนี่สักก้อนก็ได้ทิม
สิสิสิทิมตู้หวยว่าได้ดินี่
ตึกให้มันแล้วหวยนี่สักก้อนก็เทีย
น่าบาทแรกแหกหมาน มาแล้วหนึ่งตัว
ได้ละติ
ได้แล้ว
เออ
เอามาย่ายกุลมา
สะดุ้งค่ะเสียขานี่ค่ะแปดศอกได้นี่ ค่ะไป
ว่า ถ้าขาแปลกคอก็ใส่ได้สบายเลย
เอามือนี่มันเป็นอีหยังก็ว่า
ไอ้มีปวดใจบ่เถอะ
ยายนี่ยังเล่นกับน้ำบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย
ใช่ก็มันว่าเป็นน้ำหมักเล็บแมวยังวะ
ปลดข้างซ้ายไปของข้างขวาปลดข้างขวาไปของข้างซ้ายอยู่หั่น <laughs>
เรียนไม่มีได้ยัง
<laughs>
อยากมีมีดได้ฮะจังซี่เด้ สางแมงลงหมดนั่นน่ะ
อ่ายายขุนลงน้ำ
เบิดไปน้ำนี่
เมื่อแล้ว ขั้นบ่ไปของมันอีก <laughs>
ดูแลบ่สะดุ้งไฟ
เจ้า
สะดุ้งขาแปดตัวได้นี่
เวลาครับแปดไฟดางเก้าก็สีสีย่อนย่อนโยนโยน มาแล้วยายนี่ หลุดจาก น้ำมาได้แล้ว
จากขวากน้ำมาได้แล้ว
มัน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 
เออยายกุนมาแล้ว อ้ายลงน้ำเฮาบานนี้ทีมงานโสตายเฮา
อุ้ยทั้งใหญ่ทั้งหนักที่หลีพออีแม่
ดังเก้าผมได้น่ะ
นักหามสิ นักสะดุ้ง สะดุ้งเพิ่นมันหนัก
ดังเก้าศอกสองเซนเนาะ ใส่ขาแปดศอก ให้มัน
ใช่ค่ะแปดตัวพอดีอยู่ตรงแต่ว่ามันแบบ
ให้มันโทงโทง
มันได้ได้ปลาหมาน้ำมือได้นี่ มันได้ปอกของหมาน้ำมือได้นี่
พับสะดุ้งข้ามไปแม่ เออ เดี๋ยวพ่อยอกให้
นี่มาปั่น
ถ้าแม่นไปหาเอาบ้านนั้นน่าดีมื้อนั้นเนาะมื้อว่านี้เนาะ
เป็นมาบิดแล้ว
เออเอออ้าวญาหวีขาปลาสูตรแล้ว อันหมาแล้ว
โอ้ทีนี้กินไม่ได้กินกิน
ผมซื้อว่าของเนาะ
อืมคนมาคนนั้นยังนะ คือนี่เฮ็ดไม่อยู่เนี่ย แต่คือไม่ดีไม่ให้อยู่เนี่ย ไอ้เนี่ยมึงมาแต่สิ่งหลังยังไง
มามาอ้อมเข้ามา
ผู้ช่วย
อ้อมเข้ามาอ้อมเข้ามา
คือนั่น ช่วยด้วย
โอ้ย ปาดอ
วงยืนว่า
ไปซ้ำ
ไปคุยไป
ไปซ้ำ
ไปอีกแล้ว
เอาคุย
เออ
คุยคุยอีกคุยอีก
โอ้ยมันทันได้ปั่นสะดุ้ง
พูดอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุยตายก็คือได้
<laughs>
ที่ยังอยู่นะ
เอาเอาไล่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  ว่าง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  ถึกวะ
ว้าย
ไปตั้งแต่หนองหันคุณ ถ่ายแล้ว อยู่ในหัวนี่ละ
โอ้ยมีแต่อย่างเดียว ขับของ
ก็ไม่ได้ก็ได้
อืม
ไม่ลง
สองเลยสิบเห็น
กูดะกูดะ
ไหนล่ะ
วิทย์
นิดกันสิ
กระสุด วิทย์ใช่ไหม
มันจะถึงดังไงก็บ่หา
ข้าวมันมันหนักกันยังวะ ปวดมันบ่ขนาดอันข้าวขึ้นจนชีวิตอันยังบ่ทันอยู่เลย ตัวนี้มันด่างไงมัน
มันอยากแกะดิ
มันหนัก
เอา
มันหนัก
ไม่มีเลย ไป
เดี๋ยว
ถูกแล้วว่ามัน
ไม่ไม่เดี๋ยวกัน
เด้อตัวนี้
ไม่ยอม
พูดตัวนี้นะนี่ พูดตัวป้าได้อะ
สองตัวคนที่โดดออกไปเมื่อกี้
พูดตัวตัว
สองตัวคนที่โดดไปเมื่อกี้
ว่ามันสิบ่วิดไม่วิด วิดออกมา
โอ้กลางกระโดด ลั่นขึ้นไปที่ยังลั่นเนาะ
จุ่มน้ำได้เปลี่ยนกันนี่
จุ่มกัน ตายเนาะ ก็จะโดดออกก็มาถือเลยเนี่ย
<laughs> มันยังมาถึงข้าวตายของมันดิ เป็นยังไงเนาะใหญ่มาห่วยนี่ละก็ได้เนาะ
เลือกก็ได้
นี่พ่อหนาไฟบ่ยายนี่ เข้าไปเล่นหนาไฟ
แม่น
<laughs> ไปสองก้นกันยายนี่ <laughs> โดด บ่มีโดดมีดองให้เห็นแท้
โดด
เป็นไงเนาะ
ได้เด้มันเป็นปลาขาวอัน เราคุยล่ามไปยังก็บ่มีแหม่
เป็นหอนมั่งมัน
อืมผิดสังเกตแล้ว
นะเป็นไงคน
อันนี้
อ่า
หมานหมานหมาน
มันมัน
มาในป่าจ้าตัว
เห็นปลาหมาแล้ว ฮะ <laughs>
เห็นนี่ดอกตัวนึงกระโดด ตัวสักฮะ
ก็แบบนี้ ก็ก็นี่เต้นพักๆเข้าป่าเนาะ
แมน พี่ไก่ผู้ผู้พูดแล้ว
ผลงานคืนนี้เมื่อละบ้าง เหยียบดีๆแต่ว่า
โอ้ยโดดแล้วนี่เขาสะดุ้งแล้ว อุ้ย เมื่ออะ
อ่า มีอยู่ ได้อยู่ได้อยู่
มาเด้อมาแล้วก็ที่นี่มัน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 
ยายเตาะจองทำสะดุ้งเด้อว่าสั่นพี่น้อง เพิ่นจองหม่องเฮ็ดสะดุ้งพร้อม แม่ มาฐานเลย จองเฮ็ดสะดุ้งใหญ่ ไปได้ครับไปได้ โดด
น้ำ น้ำยังก็คือ น้ำลดลงน้ำก็นิ่งแต่ว่าปากก็จะบ่บ่อน
กันนี่ไปไปไปเนี่ย
โอ้นี่ยัง
ลองเฮ็ดสะดุ้งไอ้
ไป
เฮ็ดแต่
ย่างขามเหอะ
เครื่องเดียวก็ปีนึงแค่นี้ ปีนึงก็จะไม่ได้เฮ็ดเต็มหัวปีแท้
แม่นเฮ็ดเครื่องเดียวปีกายนี่
เออ
ปีนี้เฮ็ดเต็มห้วยมากอกเลย โอ้ยมื้อนี้ทีมงานมีแต่อุปสรรคแท้เนาะ
มันเป็นข้อห้อมอยู่นี่เด้ เจ้าเฮ็ดหมองข้อห้อมนี่แล้ว
บุกป่าฝ่าดง
โอ้คือของงานของเด้
ตลกโหดอีหลีพี่น้องเอ้ยคลิปนี้
ขาดอีกเนาะ
ปลามาจากไหน ตักไปไม่ใช่ ปีนี้หัวยากเนาะ
ปลาบดูดบดองแท้
แม่ถ้ายางมันปลาไม่ต้องโดด
เล่นมดปลาเลยสิ
ปลาก็โดดใช่ไหม
แต่นี่มันเป็น
เพียงให้ยังสี่ปลานี่โดดไม่หรอก
<laughs> โอ้โห
ได้ปะ
ได้เยอะ กูหกสะดุ้ง
เอาไปเสื้อลำบากเจ้าตีปากหนีไหม
ปากอีหลี
ไอ้ปากมันเสื้อลำบากใช่ปะ
มือนี่เป็นมือแม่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  ทรหดขนาดพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ไหม มิตรแนว
ของลงไป
<laughs> โอ้ย ตาย <laughs> อย่าหวีว่างสะดุ้งเสียเฮอแล้ว <laughs> โอ้โหมือนี่ สุดๆ โอ้ มีทุกรูปแบบเลยพี่น้องเอ้ยมือนี่ พาทีมงานมาทรหดแต่เนาะ ปลาเคยหลายๆกับบโดดบดองแท้เนาะ
นี่ว่าล่ะ ตัวตักตัวว่าละคน
บ่ทันได้โดดหรอก
ก็โดดหน่อยปลาเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ปลาเนี่ยเข้า ยกมาสีนี้มัน แล่นออกก้อน เนี่ย ตีหูหดปลานั้นมันต้องออกมาหรอแม่
เอ้ย มันตัวปลาเนี่ยแหละพี่น้อง
เนี่ยปลาก็บ่บอนพร้อมปีนี้ เห็นบ่
เป็นได
ปลาก็บ่บอนพร้อม
ว้า ตั้งขึ้นนะ
ปีที่แล้วที่เข้ามาเห็นบ่มันสิกระโดดก้อนหนาเข้า
แมน
ยับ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 
ว่านั่น
โอ้โดด
เฮ้ยขอสะดุ้ง
เกือบโดดเขาสะดุ้งวะ ไปย่าไป ลุยลุย
เอาตำท้ายด้วยล่ะ เอาวะ ปลา เป็น ข้าวของตำขา
โอ้ นี่นี่เตี๋ย ไปดู ออกไป ยก โดด เออ ฮันเดสบท่อง <laughs>
เดี๋ยวเป็นที่
ปลาซบแหลมอีกแล้ว
เรียกคิดสิ
ผ่านเนี่ย ก็สิว่ามันบ่โดดแม่ ถ้ามันโดดก็ว่าไปอย่างดิถ้ามันโดดสิมันอยู่เด้ ถ้าบ่ถือกก็สร้าง
นี่มิดเลยตี
มีดเว้ย
ถอนสมอว่าสัน
ถอนสมอกันแล้ว
ถึงแบบถึงถึงตึก ตึกตึก
ฮะ
ตึกดีคือดอกคือตึกรถคือดอก ขุนมันน่ะคือเห็นไหม
แล้วเดี๋ยวไม่ป่า
เออ
อีกจังไหนอ่ะ สะดุ้งคนออกบอกจากกัน
เอา เอาให้มันมีทุกรสชาติเลยมือนี่ ยาวีกับสะดุ้งพับแล้วบ่ยอมออกจากกันและบาดเนี่ย มั่งสะดุ้งยีกบาดเนี่ย โอ้ สุดยอดเลยมือนี่ทีมงานสักตาย
ใหญ่ใช่
บอกว่ากองเหือมันมีกองเหืออยู่หัน
โอ้ย
กองไม่ได้หรอมันเป็นกองเหือ แต่ว่าเอาขึ้น
มีแต่แนว โอ้มือนี้มีทุกรูปแบบเลย สักตายสมซื่อละมือนี้
ป่าถึงมันจะมาสีได้ ยกยังไงกับว่าป่า สะดุ้งกันย่านไหม
สะดุ้งสะดุ้งเก้าศอกนะ
สะดุ้งเก้าตัวขนาดว่าใส่ขาแปดตัวก็ยังย่านไหม มันอยู่ทางโขงมันก็โอเคอยู่แล้ว
เป็นไปก็เป็นตะกู้
พอมาถึง
ไปหอดบ้างคุณเตียนนี่
โอ้ยหัวซ้ำทุกซ้ำยากซะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตายตายตาย โอ้ย เอาให้มันครบทุกรูปแบบของชีวิต คุณนะครับ ยาวีเห็นแต่หลังไวๆไปแล้ววะเนี่ย สิขึ้นแล้วติเนี่ยกลางไหมนึกว่ามันสิขึ้น
ว่าได้ยังว่าขาสะดุ้งเพิ่นออกจากกัน
เออ นึกว่ามันสิขึ้นแล้ว <laughs> เออ เอ๊ปลาหลายๆไปใส่เบิด เนาะ พี่กายบ่เป็นจังซี่เด้พี่น้องพี่กายปลาโดดว่าซั่นในพ้นบ่ทันเฮ็ดคลิปเนาะ ว่าสิมาเอาคลิปม่วนๆว่าซั่นว่า ก็ม่วนอีหลีแล้วว่า <laughs> เออ
ตะกลางบ้าน
โอ้ยมันบ่มีหดป่าโดดนะวะ
พวกกลางอะไรดอกวิทย์หนึ่งหาโมงคืนแล้ว
บ่ต้องกลางดอกเนี่ย เก็บเลยครับ เดี๋ยวทั้งนี้ก็สิถอยขึ้นแล้วครับ
ไปฮอดเท่านี่ เส้นนี่เราก็ขึ้นหารถ
อ้าว โซขี้ไล่ก็ได้มกอยู่หรอกเฮา ผู้ละมก น้ำแห้งก็นี่ยังมาเจอกันไหม
น้ำลายปานนี้ยังไม่มีโดดแต่น้ำแข็งมันจะได้มี
<laughs>
ไปอยากกะหูคือกัน แค่น้ำลายปานนี้ก็โดดกับว่าโดดแม่
สามนี้
น้ำบกก็ที่ว่าเจ็บก็บอกหอยคนเดียว
ผมจะดูนี้ก็แล้ว
โอ้ ย ท่านมันย่างสิผัดเหยียบป่าอยู่
มันต่ำอยู่ไหม
เออ
ต่ำครับปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก
มันน้ำเลิกปวดเตะ
แล่นตำขาบลึกปึกปักอยู่ผัดคือบ่ถือกสะดุ้ง เก่งสะดุ้งละติ
ถ้าบ้างทางนาเตะ
จังวะ ตรงนี้มันน้ำมันเลิก
มีจัด
พูดอ่ะ
อ่ะ อันนี้ก็มีดจัดอีก
เหมือนลงมาโดดตุ้มต่ำตุ้มต่ำตัวแรก ตัวก็บ่ได้มัน เสียงตัวใดบอก
ครับ ยังก็เจ้าโซกันละติ
บอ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 กลาง อือฮึ
บอกกลางละเนี่ยเดี๋ยวผมลบไปหาเดี๋ยวนี้ละ
ยางซ้ำนี่นี่
ว่าพุ่นที่ขึ้นพุ่น มึงนี่มันขึ้นอยู่
ยางซ้ำนี่แทนที่มันสิโดดเด้
<laughs>
ขึ้นไปซะแล้ว ดอกไม้นะคะถูก แกงนี่มันนี่แล้ววะ ไปหวยได้กูสิเก็บแมนแต่บักหอยนี่ละ ว่าได้อันนึงก็เอาอันนึงอย่าเอาของเป้าเมื่อบานเด้อพี่น้อง
เราซะแท้สิได้บ่ล่ะบ่ห้อยก็เลย ผิดคาดครับพี่น้องง่ายหวยไม่มากกับผิดคาดบอบอคือดังความคิด ทีมงานก็สิ อวยแล้วครับ หาทางขึ้นแล้ว เป็นว่าเดี๋ยว เข้าไปสรุปผลปลากันอยู่รถนะครับ ว่าผู้ใดได้หลายปานใดเนาะผู้ใดได้สำใดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่ตำขาแม่ปลาแม่ กูน่ะโดดออกนี่โดดจากกระดุม
มาแล้วพี่น้อง ลังน้ำกลนกันย่อยๆขึ้นจากห้วยแล้วครับบัดนี้ ถอนทับ
โอ้ทุเรียน
<laughs> โกตูเฮียน <laughs> ไปย่างไปหารถครับพี่น้องมาเนี่ย
ผู้มันก็มู่คุณ ไม่คุณ มันไม่ใช่
ปลาทำที่ตก
ไปจะไปเบิ่งผลงานอยู่รถนะครับพี่น้อง ไปแล้วครับ
สูบน้ำ ไม่ไปสาล่างนี่เนาะ
ทีมงานสักตายย่างต่อดากกันปานแมงเมาพี่น้องเอ้ย
มันก็จะสูบน้ำกันไม่เป็น
ปลากับบ่ได้แต่ได้มามวนเนาะพี่น้องเนาะ
ว้าย คุณจะซักตาย
เก็บของกลับบ้านเรา มา หามาใส่ถุง แช่น้ำแข็ง
จะเบิ่งเถอะเด้อ
เอ้า
โตได้
เจ้าเมื่อกี้ได้หลายตัวต้นไหมยังนี่ไหม ได้น้องมันเมื่อกี้นี่ไหม
เออ อันนี้ก็ได้
เป็นปลาสามตัว
เอาปลาขาวออกไป หาหลาย
อันนี้ของคนแรกพี่น้อง เป็นปลาของยายนี่ครับ จักสิว่าได้ซ้ำใดได้ซ้ำนี่ละพี่น้อง <laughs> อ่ะยายนี่ผ่านไป ปลาตบแหลม พ่อได้มก ไหนล่ะของยาวี
เนี่ยคุณประมาณค่ะคุณได้ไปได้ปรับปรุงตัวนึงเด้อ
อ่านี่ของยาวี ยาวีได้ปลาสูตรดิ อ่า นี่ตียาวี ยาวีได้ปลาสูตรตัวหนึ่ง คนที่สอง อันนี้ของยาวีพี่น้อง ได้ประสูตรน้ำตัวหนึ่ง นี่ครับ อ่ะสองคนผ่านไป อันนี้มาเบิ่งของ แม่บ้านนายพล เอาหัดปลาขับของแยกคุณ อันนี้เป็นของแม่บ้านนายพลนะครับ ได้ ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง พอได้มกอยู่ครับ นั่นแหล้วนะครับพี่น้องคือผลงานนะครับทั้งเบิดของมือนี้นะครับที่พาทีมงานสักตาย พากันมาหายกสะดุ้งยกย่อนะครับน้ำหวยธรรมชาติเนาะพี่น้องมาเลยโฮบ่ได้เสียเงินนะครับต่างพากันมาเล่นเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ได้ปลาไหลก็ได้มามวน ก็ยัง สมว่าอยากมานะครับ เป็นว่าคลิปนี้นายพลกับสีขออำลาพระจากพี่น้องกันเด้อครับเด้อขอบบุญขอบคุณคือเก่านะครับสำหรับทุกท่านที่กดเข้ามารับชมคลิป ของนายพลคนบ้านนอกนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่นายพลไปทางไหนเดี๋ยวสีเก็บคลิปมวลๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้อำลาพระจากพี่น้องไปก่อนขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ